ทดลองใช้มาประมาณหนสัปดาห์นะคะรู้สึกถึงความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยค่ะใช้แค่สามวันเห็นผลรู้สึกชอบมากเท้าแบบดิบจรวดเลยเฮ้ยมันจริงเหรอะวะมันใช่เหรอะวะแต่มันเกิดขึ้นแล้วตัวคอสเชเคตนะคะกำลังเาแรงตอนนี้เลยค่ะคือปัญหาอยลังข้อมันเป็นเยอะม,มากสิวฟากะ น้าแห้งเป็นขุยแล้วคือไม่รู้จะบรญยายยังไงตั้งแต่ใช้ตัวไวสก,กีนะคะตัวม,มากมาจนถึงวันนี้คือแบบชอบผิวตัวเองลงรักิวตัวเองอีกครั้งนึง คือปัญหาทุกอย่างที่มันมีมันหมดลงไปเลยอะหน้ามันโฟมันนิ่มฟ้ากะมันจางหน้ามันขาวปกติแล้วจะเป็นคนที่ผิวแห้งนะคะแล้วก็ผิวลอกนะคะหลังจากที่มาร์กหน้าไปสกินทับซีเครตต,ตอนกลางคืนนะคะตื่นเช้าขึ้นมารู้สึกว่าผิวเนี่ยชุ่มชื้นนะคะไม่ลอกแล้วก็นุ่มนะคะริ้รอยเนี่ยก็รู้สึกว่าลดเลือนลงนะคะ ผิวมีความกระชับมากขึ้นค่ะและที่สำคัญเนี่ยไม่แพ้เลยค่ะวาสก,กินจากที่ใช้แล้วประมาณ 3- 4สวันก็รู้สึกว่ารูุมพนจะดูกระชับเรียวร้อยก็ดูลดลงนะรอยย่นนะครับตามหน้าผากอันนี้ลดลงแค่3วันนะมีคนทักว่าไปทำอะไรหน้าดูเด็กลงนะรอยกะก็ลดลงฝากกะลดอันนี้น่าสุดเลยอาบน้ำเสร็จใหม่ๆแล้วก็มาทาครรม ใสโหรู้สึกเด้นเลยว่าผิวขาวขึ้นมากรูกุมขนกระชับขึ้นมากนะคะแล้วสิ่งหนึ่งที่รู้สึกดีมากๆเลยคือกลจางลงจางลงดีมากๆเลยผิวหน้าขาวขึ้นนะคะขาวไวมากผิวเรียบเนียนขึ้นนะคะหลังจากนะคะได้ลองใช้ตัวท็อปซีเคทประมาณสักสามวันนะคะก็รู้สึกว่าข้อแรกนะคะไม่แพ้นะคะระดับ2คือสิวอักเสบที่เป็นอยู่นะคะหยุดนะคะแต่งหน้าติดขึ้นก็ไม่ค่อยแบบเติมระหว่างวันมากตัวนี้นะคะ ต้องบอกว่าปลอดภัยมากๆเลยนะคะเพราะว่าเจ้าของนะคะเขาคิดค้นมานานมากนะคะกว่าจะเป็นตัวสลิปปิ้งมาตัวนี้ขึ้นมานะคะไม่เคยใช้ครีมตัวไหนดีที่สุดเท่าตัวนี้เลยนะครับเป็นครีมที่ประทับใจมากๆนะครับอันนี้แช่งจริงอยากให้ลองอยากให้ลองอยากให้ลองเ<อ>ปิดใจเลยอะคืนดีมากประทับใจมากเลยค่ะถ้ายัางไงนะคะเพื่อนๆสนใจนะคะก็ไปสั่งได้ที่เพจไวสกินนะคะตัวพับซิเคทนะคะกำลังมาแรงตอนนี้เลยค่ะ